เมื่อชีวิตมันเรียบง่ายเกินไปนะครับ ก็เลยหาปัญหาใส่ตัวซะหน่อย <laughs> ผมซื้อรถคันนี้มาในราคา 22,000 บาทนะครับ 22,000 เนี่ย ใครเห็นก็ว่าแพง ผมเห็นผมยังว่าแพงเลย ดูสภาพมัน นี่ เก่ามากแล้วก็เศษดินอะไรเนี่ยเพียบ ยังกับแบบรถเอาไปขี่ลุยนามา สนิมไม่ต้องพูดถึงครับ ทีนี้มาพูดถึงเหตุผลที่ซื้อก่อน คือเมื่อก่อนอ่ะผมเคยมีรถเนี่ย มันเป็นเขาเรียก พวก monkey จีน gorilla จีนอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะผมเคยขี่ ผมจำได้ว่าผมซื้อในราคาประมาณ 12,000 แล้วผมก็ขี่เฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ขายได้ในราคา 15,000 ตอนนั้นไม่ได้มองว่ามันเป็นช่องทางการทำเงินขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอ่ะ ก็หลายปีอ่ะ น่าจะสัก 6 7 8 ปีประมาณนี้ ไอ้ราคา10,000กว่าบาท แล้วมีทะเบียนเนี่ยซื้อไม่ได้แล้วนะ คือถ้าซื้อได้ก็ ขี่ไม่ได้อ่ะ เนี่ยขนาดผมเฝ้าอยู่อ่ะ ประมาณเดือน2เดือนอ่ะ อันนี้คือราคาต่ำสุดที่ผมคิดว่าผม กัดฟันจ่ายมา แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องซื้อราคาต่ำมากก็ได้นะครับ เพราะว่า พอผมซื้อคันนี้มา มันมีอีกคันหนึ่งอ่ะ เพิ่มอีก 2,000 สภาพดีกว่านี้เยอะเลย <laughs> รู้สึกเสียดายมาก ไม่เป็นไร ทีนี้เราซื้อมาแล้ว เราก็มาจัดการมัน เหตุผลที่ซื้ออะ เพราะว่าผมมองว่า ไม่รู้อนาคตจะเป็นไงอะนะ ตอนนี้เหมือนว่าไอ้รถรุ่นนี้ที่เป็นมือหนึ่ง เขาไม่มีขายแล้วอะ เหมือนตอนนั้นมันขายประมาณ 3-4 หมื่น ผมไม่ชัวร์ราคานะ แต่จากวันที่ผมเคยซื้อจนถึงวันนี้ราคามันขึ้นเว้ย ผมก็เลยอ่ะ งั้นคิดซะว่าซื้อมาเพื่อเป็นทรัพย์สินเก็งกำไรนะครับ อย่างน้อยเอามาขี่เล่น ตอนแรกกะว่าจะแต่ง แต่พอไปดูของแต่ง ไม่แต่งแล้ว เลิกเลย ของแต่งมันอะ ล้อคิตาโกะ ล้อ 8 นิ้วอะ วงเล็กๆอะ ที่ใส่อยู่ล้อเนี้ย ล้อเนี้ย 10 นิ้วนะเว้ย 8 นิ้วก็เล็กเข้าไปอีกอะ ราคามันแบบ 20,000 อะ ล้อ เล็กๆ 8 นิ้ว 20,000 ล้อแม็กรถยนต์ขอบ 15 ของแท้อะ ก็ 20,000 อะ ซื้อไม่ลงว่ะ ก็เลย อ่ะ งั้น ในเมื่อเจตนาของผมก็คือซื้อมาเพื่อเก็งกำไรผมก็จะไม่แต่งมันนะครับ แต่ว่ามันต้องทำหลายอย่าง หมายถึงว่าตอนเนี้ย สภาพรถต้องทำหลายอย่าง ซึ่ง ผมก็ทำไปแล้วบ้าง เดี๋ยวจะ พาไปดูวันแรกๆที่รับรถมาแล้วครับ แล้วก็ทำอะไรไปบ้าง
แกะเลยแกะ
รับรถวันแรกจริงๆรับเมื่อคืนนั่นแหละ <laughs> ก็มาดูกัน ดูของจริงเรารู้สึกว่าเก่ากว่าที่คิดนะครับ สนิมเยอะมาก แบบ สนิมทุกจุดอะเนี่ย ท่อนี่ไม่ต้องพูดถึง สายหัวเทียน โดนท่อกรอบ สวิงอาร์ม ล้อสนิม แล้วผมเช็คแล้วในเล่มคือเขาบอกว่ารถเป็นสีน้ำเงินนะครับ ฉะนั้น ถ้าจะต่อทะเบียนก็ต้อง ไปท่านี้ก่อน แล้วก็เมื่อกี้เห็นมีคราบน้ำมัน นี่ คราบน้ำมันจากคราบน้ำมันเครื่อง ไม่รู้ว่ามันหกตอนไหนตอนที่รถคว่ำหรือเปล่านะ ตอนที่รถกระบะตกข้างทางหรือเปล่าแบบ เผื่อมันออกมาจากทางไหน หรือว่าอาจจะรั่วที่ ตามซีลหรือตามน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง นี้ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องดูทีก่อน ก๊อกน้ำมันยังแบบสนิมอะ นะครับ หลังจากวันนั้นที่เช็ครถรอบๆนะ แล้วก็ผมก็จอดไม่ได้ขับเลย แล้วก็มา ดู อีกทีอีกเช้าวันหนึ่ง สรุปมีน้ำมันเครื่องไหล เป็นตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าออกมาจากข้างในนี้หรือเปล่า อาจจะต้องเปิด ฝาดู แต่ผมลองปรึกษาช่างที่ทำรถเล็กให้ผมแล้ว เขาบอกว่าเป็น ซีลจานจ่าย โอริงจานจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหลือบไปเห็นนี่ ชิบหาย น็อตสวิงอาร์มขาด เราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนก่อน ก่อนที่จะเอามันไปขับ แล้วก็ step แรกที่ผมจะทำก่อนจะทำรถนะ ผมก็ต้องเอามันไป ต่อทะเบียน แล้วก็โอนอะไรให้เรียบร้อยก่อน ฉะนั้นต้องทำสภาพให้พร้อมไปต่อทะเบียนนะครับ ก็ ไปลงวันก่อนเช็คไฟเลี้ยวแล้วได้เปิดได้ปกตินะครับ ปิดฝา แล้วก็รถเขามีไฟหน้านะครับ แต่ ปัญหาคือมันไม่มีไฟเบรกเนี่ย ไฟเบรกไม่ติด เราจะต้อง เก็บรายละเอียด ไฟเบรก น็อตสวิงอาร์มแล้วก็น้ำมันเครื่องที่รั่วนี่เดี๋ยวดูอีกทีก่อน จะลองเปิดฝามาดู หลอดก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่ขาด แต่ว่าที่ขาดน่าจะเป็นสายไฟมากกว่านะ เนี่ยที่รู้ว่ามีเส้นหนึ่งขาด เดี๋ยวลอง แกะดูก่อนว่าสายไฟมันอาจจะขาดนะครับ ไฟเบรกสรุปว่าติดนะครับ แต่ว่าที่ไม่ดีเนี่ย ตัวสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยที่มันไม่ดี เดี๋ยวมา แก้ตรงนี้ ก็สรุปติดไฟติดปกติหมด คือไฟเบรกมันจะติดไฟหรี่มันจะติดก็ต่อเมื่อ เราเปิดไฟหน้านะครับ ฉะนั้น รถสมัยก่อนเนาะ รถคันนี้มันก็10 กว่าปี แต่สภาพมัน ยังกับ30 ปี ยับมาก ไฟท้ายผ่านไป เดี๋ยวไปเก็บจุดอื่นต่อนะครับ จนถึงณตอนนี้นะ ยังเจอปัญหาอยู่ก็คือ มันวอด ผม บิดเยอะๆแล้วมันวอด แต่ว่าถ้าเราปิดโช้คอะ มันบิดเยอะได้ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าใส่กรองมันอาจจะดีขึ้น ฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยรอกรองก่อน เราก็จะทำให้มันเสร็จเรียบร้อย ส่วนไอ้เรื่องเปลี่ยนซีลเนี่ย ไม่เปลี่ยนละ เพราะมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งมันจะยาว ก็เลยเดี๋ยวตัดสินใจไปร้านเลย แล้วก็เปลี่ยนซีลรอบคัน พวกที่น้ำมันซึมน้ำมันรั่วก็จะได้จัดการเรียบร้อย เท่ากับว่าตอนเนี้ยเหลือใส่กรองที่คาบูนะครับ แล้วก็กรอกน้ำมันก็มีซึมๆก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ฝาถัง นี่ ฝาถังถอดได้เลย แล้วก็ยางแบบ เปื่อยจัด ก็เดี๋ยวซื้อฝาถังมาละ เดี๋ยวรอเขามาส่ง พอรถเสร็จเรียบร้อย เครื่องสมบูรณ์ ก็เดี๋ยวเอาไปต่อทะเบียน คันนี้ทะเบียนขาดมาหลายปีแล้ว อันนี้คือผมถามมาจากคนที่เขารับหารถแบบนี้มาขายเลยนะ เขาบอกว่ารถแบบนี้จะอยู่แถวภาคอีสานกับภาคเหนือเยอะนะครับ ภาคกลางเนี่ยไม่ค่อยมีละ เหมือนว่าเขาซื้อกันจนหมดละ ฉะนั้นรถที่มันมีทะเบียนอ่ะบ้านใครอยู่แถวภาคเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ลองไปถามดูนะ ขอแค่มันมีทะเบียนมีเล่มอ่ะ ต่อให้ทะเบียนมันขาดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเนี่ยก็ขาดมาหลายปีเดี๋ยวผมก็จะเอาไปต่อเหมือนกัน ตอนแรกผมกะว่าจะไปให้ร้านทำนะครับ เรื่องการเปลี่ยนซีล เพราะว่ามันต้องใช้ตัวดูดจานไฟ ทีนี้ผมไปกด Shopee ตัวดูดจานไฟแม่ง 40 บาท ซื้อมาลองทำก็ได้วะ ค่าแรงถ้าเอาไปให้ร้านทำคิดว่าน่าจะโดนสัก 500 ขึ้นนะครับ กับอันนี้ 40 บาทก็เลยซื้อมาลองเลย ซื้อมาแล้วก็ลองแกะเปลี่ยนเอง ผมก็ดู YouTube แล้วก็เปลี่ยนตามที่เขาสอนนะครับ ซึ่งลองทำเองอ่ะมันก็ไม่ได้เนียบขนาดนั้นอ่ะ บางทีการงัดซีลออกมา ผมใช้ไขควงงัด มันก็ทำให้ที่เป็นอลูมิเนียมมันเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ ก็มาลุ้นว่าตอนที่เปลี่ยนเสร็จเอาไปใช้งานแล้วมันจะรั่วหรือเปล่า ไหนๆก็ตัดสินใจจะทำแล้วก็เลยลองลุยเองให้หมดเลย ไล่เปลี่ยนซีลที่ซื้อมาก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเจอปัญหาซีลเกียร์รั่วแล้วนะครับ ก็คือคันเกียร์มันเบี้ยวเว้ย เนี่ย มันเบี้ยวไปข้างหลัง ฝั่งเนี้ยมันเลยเพเยอ มันดูในกล้องมันอาจจะดูยากนะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้าไม่เปลี่ยนคันเกียร์ยังไงมันก็รั่ว แต่ว่าตอนนี้ก็รื้อเปลี่ยนซีลที่เปลี่ยนได้ไปก่อนซีลเกียร์ที่ใช้เป็นของเวฟ100ดีม100นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อยละ ส่วนอันนี้เป็นโอลิงฝั่งจานจ่ายนะครับ เรียบร้อยครับ ซีลบางตัวอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่ว่าเปลี่ยนไปมีซีลทั้งหมด3ตัว มีคันเกียร์ ส่วนตัวนี้เป็นซีลฝั่งจานไฟอ่ะมันมี2ตัว แล้วก็โอลิงตัวหนึ่ง ตอนนี้ประกอบขึ้นแล้ว แต่ว่า รถยังสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าสรุปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคาบูตัวก่อนน้ำมันมันรั่ว ก็เลยเดี๋ยวทีเดียวเลย กล่องน้ำมันก็เปลี่ยนไปแล้ว พอแกะเครื่องออกมาก็ สภาพ เรียกว่าอะไรดีอะเละอะแบบ พลาดตรงเราไม่ได้ไปดูรถเองอะคือมันค่อนข้างยับนะครับ เหมือนรถมันเคยล้มมาคันเกียร์มันก็เลยเบี้ยว แล้วก็ น็อตบางตัวก็เขาขันไว้จนหวานแบบเนี้ยก็ ตามสภาพยอมรับไป ซื้อมาแล้ว บานปลายของแท้ จริงๆตอนแรกกะว่าจะไม่ทำวิดีโอหรอกกะว่าจะแบบซื้อมาทำขี่เล่นเฉยๆไม่ได้จะแต่งอะไรมัน ทีนี้มันดันมีเรื่องเว้ย วันที่รถมาส่งอะ รถกระบะที่เขาจะต้องมาส่งผมอะ แม่งคว่ำ ก็แบบโอ้อะไรวะเนี่ย เหมือนมันก็ทำให้เรามีเรื่องเล่าอะมีสตอรี่แต่ว่าโชคดีที่คนขับกับรถ มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ จริงๆมันไม่ได้ถึงกับคว่ำหรอกมันลงข้างทางเว้ย ที่ผมถามเขาเขาบอกว่าถนนมันลื่นครับแล้วก็เสียหลักลงข้างทางไป มาครับทำรถกันต่อ หลังจากที่รอบที่แล้วผมเปลี่ยนซีลของฝั่ง จานไฟข้างนู้นไปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำรถโดยการตะแคงมันลงมาด้านนี้ เอานอนลงมา ก็มาเจอว่าเอ้า ซีลแคนสตาร์ทแม่งก็รั่วอีก ก็เลยต้องเปลี่ยนอีก เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนซีลแคนสตาร์ทแล้วก็ นี่ คาบู ก็จะใส่ให้มันเสร็จเพื่อจะได้ลองขี่จริงๆสักที อันนี้เป็น คาบูอันใหม่ที่สั่งมาเป็นคาบูแดดนะครับ ยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะใส่ได้แบบใส่ได้โดยไม่มีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรก ผม ซื้ออะไรวะ นี่ตัวนี้มา เพื่อจะมาประกบกับนี้ คือซื้อแค่ตัวแปลง ตัวนี้ แล้วก็ไปใส่กับคอลิดเดิม ปรากฏว่าใส่ไม่ได้ คาบูติดถัง ก็เลยต้องไปซื้ออันใหม่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า คอลิดมิโอ คอลิดยามาฮ่ามิโอ แล้วก็แป้นหมุน เดี๋ยวมาดูว่า <laughs> มันจะใส่ได้หรือเปล่า ตอนนี้ติดตั้งคาบูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกที่ติดตั้งเสร็จก็คือไม่น่าทะลึ่งเปลี่ยนเลย <laughs> แม่ง พอเป็นคาบูแดดอะมันใหญ่ไปมันไม่ค่อยพอดีอะทีเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันชนเลย ฝาเนี่ยมันชนเลย แต่ว่ามันพอยัดเข้าไปได้ผมก็เลยใส่ไปก่อน ตรงนี้ใส่คาบูเวฟลูกเล็กๆง่ายๆดีกว่าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเยอะด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขี่ได้ปกติแล้วก็เหลือ ดูว่าต่อไปอ่ะไอซีลที่เปลี่ยนไปอ่ะ <laughs> มันจะรั่วอยู่หรือเปล่า หวังว่ามันคงไม่รั่วนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ซีลสเตอร์หน้าผมไม่แน่ใจว่ามันรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองล้างดูก่อน แต่ว่าซื้อมาไว้สำหรับเปลี่ยนแล้วล่ะ ส่วนพอเปลี่ยนคาบูนี้ก็ไอปัญหาที่เจอมาตอนแรกที่ว่าติดมั่งวอดมั่งอะไรก็ หายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวของเก่าก็คงจะต้องทิ้งแล้วมันน่าจะพังอ่ะ เพราะว่ามันสภาพมันเก่ามากนะครับ เดี๋ยว step ต่อไปก็ใส่กรอง คาบูให้มันหน่อย ใส่ไปเปื่อยอย่างนี้มันดู ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวหากรองมาใส่ ใส่กระจก จะเอารถไปเติมน้ำมัน ตอนนี้คิดว่าน่าจะสภาพนี้ละ เปลี่ยนซีลเท่าที่จำเป็น ใส่คาบู ขับได้ปกติ ไฟติดหมดเหลือตรงนี้ เดี๋ยวหาคอเทปมาพัน
เคยรื้อป่ะ
ไม่เคยก็เลยอยากจะลองแกะดูไง
อยากรื้อป่ะถามนี้ก่อน ปากเลย
แล้วก็ตอนแรกที่เอามาร้านกาแฟนะครับ ตั้งใจจะมา ยืมแค่เทปพันสายไฟพันไฟเลี้ยว แต่พอได้ลองเอาออกมาขี่แล้วก็เจอปัญหาหลายอย่างเลย
ว่าตลาดที่เกียจแค่ใส่เอามาเติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ท โดยไม่ได้ทำ
อย่างเจอสวิตช์ไฟเลี้ยวเปิดปิดยากนะครับ อันนี้ง่ายหน่อยแค่ฉีดน้ำยาเข้าไปมันก็ลื่นใช้งานได้ปกติ
ก็คือ สุดท้ายก็ถ้าหาซื้อไม่ได้ ก็ตีอลูมิเนียมบ้าง แต่อย่าง แล้วทีนี้เราก็ขี้เกียจหาเรา เราจะขี่ไปขับไปเงี้ย ชอบตรง
แล้วก็นี่ครับฝาไฟท้าย เอ้ยฝาไฟเลี้ยว บินหายไปแล้ว ไอ้เอ้ยรถ
มาจากไหนอ่ะ เอา
น้ำมัน
ดูเอา
มันออกมาจากในฝานี้ป่ะพี่
ประเก็นพับเปล่า
ซีนเนี่ยซีนที่ผมเปลี่ยนไปอ่ะ
ไม่ประเก็นประกงประเก็นอะไรพับ
มันไม่มีประเก็นฝั่งเนี้ย อ๋อน็อตแม่งคลายเว้ย จริงๆฝาจานไฟมันไม่มีประเก็น ฝั่งเนี้ยมี
เดิมๆก็ไม่มีเหรอ
ใช่เปิดมามันจะเจอจานไฟ
มันต้องมีประเก็นกระดาษไม่ใช่เหรอ
ปกติมันมีแต่ว่ามันไม่ต้องใส่ก็ได้ไงใส่กันฝุ่นเฉยๆไอ้ที่กันน้ำมันเครื่องออกมันจะเป็น ไอซีลกับโอลิง
อ๋อ
คือปกติในห้องเนี่ยจะไม่มีน้ำมันเลยเว้ยพี่อย่างเงี้ยผมต้องกลับไปแกะดูที่บ้านแล้วเนี่ย เอ้ยแต่ว่าแม่งรั่วอยู่แล้วเหรอวะ เพิ่งเปลี่ยนซีลมาเนี่ย เนี่ยพอเอาออกมาขี่รู้เลย
พ่อเนี่ย ปั่นขึ้นไม่ไหวอะไรเงี้ย
รู้เลยนะครับว่า ควรเอาไปให้ร้านทำดีกว่ารถ <laughs> ผมอาจจะฝีมือไม่ถึงนะครับ ก็ไอเรื่องน้ำมันเครื่องรั่วเดี๋ยวค่อยไปให้ร้านตามต่อดีกว่า
ว่า ปกติ
คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ย